สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเฮ็ดด่องแด้ง แบบเร่งด่วนพี่น้องจ๋า แต่แม่ก็มีแป้งแป้งข้าวเจ้า นะคะ แล้วก็ แป้งมัน เนาะ เขาสิใส่ เท่ากันจ้ะใส่ซ้ำกันเลยพี่น้อง เดี๋ยวแม่น้องแม่จะเทให้ เห็นเห็นเลยพี่น้องจ๋า เนี่ย ใส่ถ้วยใดก็ใส่ถ้วยนั้นเด้อพี่น้อง อันนี้น้องแม่จะเฮ็ดหลายเติบมื้อนี้สิเฮ็ดอัน ประมาณนี้เนาะหนึ่งถ้วย เขาใส่ถ้วยตัวใดก็ใส่ถ้วยตัวนั้นเด้อพี่น้อง ใส่ซ้อนตักก็ต้องใส่ซ้อนตักคือกันจ้ะ หนึ่งถ้วยนะเทใส่ อันนี้แป้งมันนะจ๊ะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้า เลอะทางมาเด้อจ้ะปูอันนี้ เดี๋ยวเราค่อยเช็ดเอาอีกเทื่อหนึ่ง นะคะ แบบแบบเร่งด่วน แบบเร่งด่วนเด้อพี่น้องแป้งข้าวเจ้า นะคะก็หนึ่งถ้วยจ้ะ แป้งข้าวเจ้าหนึ่งเทร่วมกันเลยพี่น้องไม่ต้องไปร่อนไปเลื่อนมันยากดอกเกลือเนี่ยจะใส่นิดนึงจ้ะ ให้มันมีรสชาติ เนี่ยค่ะประมาณช้อนครึ่งช้อนชานะจ๊ะใส่ลงไปโหลดพี่น้อง ใส่ลงไปเลยจ้ะ บานี้ เขาจะใส่น้ำจ้ะน้ำร้อนเดือดตุ๊บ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 อยู่นี่พี่น้องแล้วแม่จะเอาน้ำร้อนตัวนี้ละค่ะ เอาไปใส่เนาะ เอาไปใส่ในอันแป้งที่เราผสมไป อ่ะพี่น้องค่ะก็สิอันนี้สะก่อนเนาะใส่ไม้พายสะก่อนได้อพี่น้องเพราะว่ามันร้อน น้ำร้อนก็ได้เนาะเราสิค่อยๆใส่เด้อจ้ะ บ่ได้ใส่เทื่อเดียวเด้อ ค่อยๆใส่ไป นะคะ แล้วก็ตะล่อมแป้งนะจ๊ะเพราะว่าแป้งมันกับแป้งน่ะมันสิสุกไปเนาะ เราก็ค่อยตะล่อมแป้งซะก่อนจ้ะ นี่แหละ บ่มีอัน สูตรตายตัวเด้อพี่น้อง เอาแบบว่าเห็นเห็นนี่แหละ ว่าสิบ่เฮ็ดหลายนะ แล้วก็สิใส่มือเลยพี่น้อง ร้อนได้ค่ะร้อน พี่น้องต้องได้เปลี่ยนคือเก่าค่ะมันคันบ่ถนัดเนาะหากก็เปลี่ยนมาซะ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ตามสไตล์เด้อค่ะเด้อนี่มันจังถนัดเนาะพี่น้อง นี่ค่ะค่ะ นวดแป้งให้มันเป็นเนื้อเดียวกันซะก่อนพี่น้องจ๋า ถ้าก็ได้แป้งเป็นเนื้อเดียวกันแล้วพี่น้อง นะคะ ถ้าก็จะค่อยเติมน้ำร้อนไปอีกได้อจ้ะ จนว่าเราจะได้ทีเนาะ ตอนนี้ เราได้แป้งมันจะนุ่มนะคะ เนี่ย ก็สิประมาณนี้ เราก็จะเติมน้ำ น้ำร้อนที่เราเตรียมไว้นี่นะพี่น้องแต่ว่าน้องแม่จะขอใส่กระบวยตักด้วยจ้ะเพราะว่าย่านถ้วยแตกนะ ก็สิค่อยเติมไปจ้ะ ค่อยๆเติมไปจังซี่ล่ะ อันคือคือทั้งเบิดทั้งมวลโดยสรุปที่เราใส่น้ำนี่ก็ สองถ้วยจ้ะสองถ้วยที่เราตวงแป้งนั่นล่ะ โดยน้ำร้อนจัดเด้อพี่น้อง เอาผ้าห่องกะละมังพี่น้องจ๋ามัน มันลื่นอ่านะกะเนี่ยฮะก็นวดไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็จะเติมน้ำร้อนไปอีก น้ำที่เราต้มนี่แหละค่ะ ร้อนๆนี่แหละพี่น้อง ใส่ถุงมือเด้อจ้ะ ผู้ใดทนร้อนบ่ได้ก็ได้ แค่เป็นขนมจีนก็ได้จ้ะ เส้นขนมจีนเส้นอูด้งเอียงก็ว่าไปเนาะอิ่มกีก็ว่าไปเนาะจ้ะ แล้วแต่คนสิเอิ้นนะแล้วแต่ถนัดเอิ้นพี่น้อง เนี่ยค่ะเฮากันได้แล้วพี่น้องเห็นบ่ นี่ล่ะ เนี่ย ได้แล้วจ้ะแป้งเนี่ยหรือไม่ผู้ใดสิเอาเหลวกว่านี้ก็ได้จ้ะเพื่อความ นุ่มของแป้งเนาะเหลวนิดนึงก็ได้จ้ะนี่โอเคแล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ประมาณนี้จ้ะ เนี่ยจ้ะได้แล้วพี่น้อง น้ำแม่บ่มีอัน แนวกดแม่นบ่ถ้าผู้ใดบ่มีแนวกดแต่พี่น้องง่ายมากเลยจ้ะบ่ได้ยุ่งยากอีหยังเลยจ้ะเดี๋ยวน้องแม่จะเฮ็ดให้เบิ่งเนาะอันนี้คือน้องแม่พ่อแค่นี้เด้อจ้ะ ว่าที่นี่ เฮาบ่มีแนวกดแม่นบ่เฮาได้แป้งมาแล้วแม่นบ่พี่น้องเฮาได้แป้งมาแล้วเฮาบ่มีแนวกดว่าน้องแม่สิใส่หยังน้องแม่ก็ใส่ถุงนี่พี่น้องถุงฮ้อน ถุงฮ้อนนี่ค่ะขนาดถุงฮ้อนที่น้องแม่ใส่ก็ สิบเอ็ดคูณ เจ็ดบ่เจ็ดคูณสิบเอ็ดหรืออีหยังสักอย่างนึงเนี่ยถ้าน้องแม่จำบ่ผิดแต่พี่น้องก็คือถุงหนึ่งกิโลนะจ๊ะ อัน อันน้ำหนักหนึ่งกิโลนะเขาก็จะใส่ไปในถุงนี่พี่น้อง เนี่ยใส่ไปในถุงนี่แหละ น้องแม่บ่มีที่กดแม่นบ่เฮาบ่ได้เฮ็ดกดแบบต้องหาแบบไปหาเจาะเจอกระป๋องกระเปิงให้มันยุ่งยากเลยพี่น้อง เอาแบบที่เฮามีอยู่นี่ล่ะ เนี่ย เอาใส่ไปในถุงนี่จ้ะ แล้วเราก็ต้องเตรียมน้ำเย็นจ้ะน้ำเย็นจัดเนาะจ้ะ เตรียมน้ำเย็นจัดไว้เนาะจ้ะ เพื่อที่ว่าเฮาสิมานอกเส้นนี่ล่ะ น้องแม่เว้ามากไปบ่พี่น้อง อ่ะ เนี่ย แล้วก็สิได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวรูดเข้าไปก่อนนะคะเด้อเห็นไหม แล้วก็สิได้ประมาณเนี่ย ยุ่งบ่ยุ่งยากเลยพี่น้องเฮ็ดกินง่ายๆนะคะกับชีวิตต่างแดน และก็มีกรรไกร กรรไกรมีไว้เฮ็ดหยังวะติ เดี๋ยวก็เห็นพี่น้องว่าน้องแม่เฮ็ดแบบใดเอาแบบง่ายๆนี่ล่ะ เนาะ ไปตัดก้นถุง พี่น้องพี่น้องก็ว้ายมึงบ่บอกกูก็โหแล้วล่ะว่าติ พี่น้องแม่นว่า นะน้องแม่ก็สิรอให้น้ำเดือดอีกรอบจ้ะเพราะว่าน้องแม่มันผ่อนน้ำไว้เนาะก็รอให้น้ำมันเดือดอีกที่หนึ่งนะจ๊ะ เนี่ย แล้วก็สิ เอาซ้ำเนี่ยจ้ะพี่น้อง ก็สิได้ประมาณเนี่ยเนาะ แป้งเพราะว่าถ้านวดแล้วถ้าผู้ใดแบบอยากนวดต่อก็ได้เด้อจ้ะนวดในถุงนี่ล่ะ เอาก่อนห้าสิบแปดนี่ก็ได้เพราะว่าเนี่ยเฮ็ดแบบด่องแดง เส้นด่องแดงเส้นสดหรือผู้ใดสิเอาไปเฮ็ดเป็นอันนั้นก็ได้เด้อพี่น้องปลากิมไข่เต่าน่ะน้องแม่ก็เฮ็ดกินบ่อยๆจ้ะเฮ็ดแบบเอาเส้นนี่ล่ะจ้ะมันคล้ายๆกันเลย คล้ายๆกับเส้นปลากิมไข่เต่าเลยจ้ะ น้องแม่เฮ็ดก็ก็เส้นอิมกีอีหยังก็ อิมกีบ่อิมกีอิมกีอีหยังเพิ่นว่า แม่นบ่ปะเอม เนี่ยค่ะ แล้วก็สิตัดถ้าไปบีบกันเลยค่ะตอนนี้น้ำเดือดแล้วจ้ะน้ำเดือดแล้วจ้ะ น้ำแม่ก็สิตัดตัดก้นถุงนี่จ้ะ ถ้าอยากได้เส้นน้อยเส้นใหญ่ก็แล้วแต่พี่น้องเด้อจ้ะ อ่ะ เนี่ยน้องแม่ก็สิบีบลงแล้วสิแล้วก็สิตัดเลย เห็นไหมพี่น้อง กรรไกรจุ่มน้ำเลยเด้อพี่น้องเด้อเห็นไหมน้องแม่บีบแล้วก็ตัดลงแล้วเสร็จจ้ะ เนี่ยอาจจะเอาเส้นซ้ำใดจ้ะ ตัดที่ห้าวันนี้นี่แหละพี่น้อง นั่นแหละพี่น้อง เห็นไหม นี่จ้ะ นี่คือแป้งสุกแล้วเด้อจ้ะพี่น้องมันลอยขึ้นมาจังซี่ ถ้าก็สิเอามาใส่ไว้ในน้ำเย็นที่เฮาเตรียมไว้นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยว Nang Mew สิเฮ็ดแบบตัวใหญ่กว่านี้นะ พี่น้องจ้ะ Nang Mew เฮ็ดเป็นเส้นใหญ่โอ้ยจะแม่นเงินเจ้าของ แห้งขนาดเสียสูตรเด้อพี่น้อง อันลืมกดกล้อง อ่ะแล้วเด้อพี่น้อง Nang Mew เฮ็ดเป็นชิ้นใหญ่ เออตัดเป็นหู้ใหญ่เด้อพี่น้องอันนี้นะ เห็นไหม อันนี้ Nang Mew จะเฮ็ดเป็นเส้นใหญ่จ้ะ ใหญ่มากเนี่ย แต่ก็บ่ใหญ่ดอกพี่น้องเพราะถ้าไปนอกน้ำเย็นมันก็สิสิน้อยลงจักนิดนึงนะจ๊ะเนาะ รอให้มันสุกจ้ะพี่น้อง พี่น้องจ้าสุกแล้ว เขาก็สิตักออกมานอกน้ำเย็นจ้ะ นอกน้ำเย็นไปเลยจ้าปิดไฟ อูด้งหรือด่องแด้งหรือ อิมกีหรืออะไรก็แล้วแต่จ้ะอันนี้ Nang Mew เฮ็ดเป็นเส้นใหญ่จ้ะ Nang Mew สิเฮ็ดเป็นก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้นะ ก๋วยเตี๋ยวหมูสับจ้ะ สดสดนะ นึกอยากกินนะพี่น้อง นึกอยากจะกินจ้ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ นะเดี๋ยว Nang Mew สิเอาออกไป กินเองนะพี่น้องทั้งมือทั้งแนวตัก เห็นปะคะ นี่แหละค่ะ เราก็ได้เส้น แล้วจ้า ด่องแด้งตัวตัวตัว ตัวละคำจ้ะ อะไรพี่น้อง ด่องแด้งกิมอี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 เอียงเพิ่นว่านั่น เดี๋ยวนะคะพี่น้องจ้า Nang Mew ก็เสร็จสิ้นได้เส้นด่องแดงใหญ่ๆโตๆนะจ๊ะมื้อนี้เอาตัวอุดอ้วนนะจ๊ะถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ Nang Mew หน่อยเด้อค่ะมาเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องจ้ะรักๆแลคิดถึงจ้ะ ดูแลสุขภาพร่างกายไปละค่ะบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าจ้า